อาหารของไทย คนนิยมทั่วโลกา
ขนมเค้กรับทรัพย์ เราก็ใส่ butter ลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ตีจนกระทั่งมันขึ้นฟู ส่วนผสมของเนยเริ่มเข้ากันและเริ่มจะฟู เราก็จะใส่ไข่ไก่วันนี้ใช้ไข่ไก่ตราดร.เฮนแช่เย็นไว้ก่อนนะคุณผู้ชมใส่ไปทีละฟอง ในระหว่างที่เราตีผสมเราก็ต้องหยุดเครื่องนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ปาดข้างอ่างเพื่อให้ส่วนผสมของเนยเนี่ยเข้ากันดีทั้งหมดไม่งั้นจะมีเนยบางส่วนติดอยู่ที่ก้นอ่าง มันจะผสมได้ไม่ทั่วนะคุณผู้ชม พอเราใส่ส่วนผสมของไข่ครบหมดนะคุณผู้ชม แป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้น ผสมกับแป้งข้าวโพด นิดเดียว แล้วก็หัวนมผง ตามด้วยเกลือป่น ผงฟูและวานิลาชนิดผง ทั้งหมดเคล้าผสมให้เข้ากันเตรียมไว้ เอาล่ะลดความเร็วของเครื่องลงต่ำหน่อยนึง แล้วก็ใส่ส่วนผสมของแป้งลงไป เสร็จแล้วเราก็ใส่ส่วนผสมของวิปปิ้งครีมตรามารีน่าลงไปนะคุณผู้ชม เพิ่มความเร็วสูงขึ้นนิดนึง เอาละส่วนผสมเข้ากันแล้วเราจะตักใส่พิมพ์นะครับตักส่วนผสมของเค้กใส่ลงในพิมพ์ เนื้อเค้กที่ได้จะมีความหนักหนืดเพราะว่าเป็นเนื้อเค้กที่ rich มาก เสร็จแล้วก็ใช้พายเกลี่ยให้เข้าไปที่ข้างๆหรือมุมของพิมพ์ขนม เนื่องจากเค้กชนิดนี้มีความมันและมีความหวานมากคุณผู้ชมจะอบด้วยอุณหภูมิสูงมากๆไม่ได้กระแทกพิมพ์เพื่อไล่ฟองอากาศ เสร็จแล้วนำเข้าเตาอบวันนี้ใช้อุณหภูมิไม่เกิน 350 องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณ 175 องศาเซลเซียส สักครึ่งชั่วโมงใช้ไม้จิ้มดูตรงกลางพิมพ์ถ้าหากมีของเหลวๆติดอยู่ที่ไม้แสดงว่าเค้กยังไม่สุกแต่ถ้าจิ้มเสร็จแล้วดึงออกมาโอ้แห้งสนิทแสดงว่าเค้กใช้ได้นะครับเราจะนำเค้กออกมาพักไว้จนกระทั่งเย็นสนิท เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรามาแต่งให้มันสวยสมกับชื่อว่าเค้กรับทรัพย์นะครับ การทำเค้กแบบนี้ค่อนข้างจะสบายนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่ต้องการเนื้อเค้กที่ต้องปะเนื้อครีมที่ต้องปาดจนเรียบมากเพราะประเดี๋ยวเราจะมีของมาแต่งให้มันสวย จัดการย้ายเค้กที่เราปาดไว้ เราจะต้องรับทรัพย์แน่ ทองหยอด ลูกท้อ ซันตาคลอส ไม่ได้มาคนเดียวแอบมาอวยพรเป็นขโยง สโนว์แมน หนาวมากแต่หนาวเป็นกองเงินกองทองขอบอก
ทั่วสูตรอาหารไทย เสน่ห์ปลาย อาหารของไทยคนนิยมทั่วโลกา